เพื่อนๆครับ <laughs> พามาดู อุ้ย แสงแดดขึ้น พามาดูนาบัวนะครับ ลงใหม่ ไอตัวนี้ไม่ได้ปั่นนะครับ ให้เขาไถ ตอนนั้นมันไถยาก ทั้งแห้งทั้งเหนียว ก็เลยให้เขาไถได้แค่นี้ ผมก็เลยเอาน้ำเข้านะครับ เอาน้ำเข้า ก็เลยว่าไม่ใช่ปัญหานะครับ เดี๋ยวเปิดน้ำใส่เรื่อยๆ แล้วก็เอาจอบสับๆลงครับ มันก็จะเปื่อยลงไปเองนะครับ อันนี้สภาพนะครับ หญ้ากำลังจะแซงแล้ว คือบัวก็ลงประมาณ 10 กว่าต้นนะครับ 10 กว่ากระถางนะครับผม นี่วางไปแบบนี้นะครับ นะฮะ เขาก็จะลามไปนะครับ <coughs> เนี่ยครับ ผมกำลังปรับตรงนี้ให้เป็นคันเดินได้ รถทำให้ยังไม่อันนั้นเท่าไหร่นะครับ มันเป็นช่วงที่ทำไม่ได้ตอนนั้นนะครับ ไม่เป็นไร เราแก้ไขเอา นี่ครับ เนี่ยบัวที่ไปตั้งไว้นะครับ เนี่ย ตรงนั้นด้วยนะครับ บัวสีชมพูล้วนนะครับผม ตรงนี้นะครับ ชมพูนะครับ เขาเรียกอะไร สัตตบงกชนะครับ พวกตระกูลบัวฉัตรชมพูนะครับ อันนี้ก็ทำให้มันเดินได้นะครับ ตรงเนี้ย เนี่ย เดินได้แล้ว เดี๋ยวมันก็จะแน่น เปิดน้ำใส่ครับ ช่วงนี้มันก็ซึมออกไปด้วย รูปูรูหนูนะครับ ก็พยายามปิดนะครับ ตอนนี้พื้นที่ประมาณ 1 ไร่นะครับ ทำนาบัวนะครับ อีก 1 ไร่ปรับเป็นสวนกล้วย กล้วยน้ำว้าครึ่งไร่ แล้วก็กล้วยอะไร กล้วยตานี ขายใบ เอาใบอีกประมาณงานกว่าๆนะครับ ฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดูตรงนี้ เดี๋ยวต้องเอาเครื่องตัดหญ้ามาจัดตรงนี้ให้สะอาดสะอ้านนะ ตรงนี้เราเดินไปได้ นี่ครับ พาลุยเลยครับเพื่อนๆ นะครับ นี่ อันนี้ระบบท่อนะครับ ท่อ PVC ที่วางน้ำนะครับ ไปตรงนี้เลยนะครับ ข้างหลังนี่จะทำเป็นสวนกล้วยนะครับ ห่างๆเลยนะครับ แล้วก็จะทำเป็นมีมะพร้าวรอบพื้นที่นะครับ มะพร้าวน้ำหอม แล้วก็ตามร่องนะ ตามร่องยาวน้ำเข้าเยอะๆ แล้วก็ปลูกเตยเลยครับผม เตยหอมนะครับ เป็นพืชนาไร่สวนผสมนะครับ พื้นที่ของตัวเองประมาณไร่กว่า แล้วก็ของอาอีกไร่กว่านะครับ พื้นที่2ไร่กว่าก็ทำเกษตรในบ้านนะครับ นี่ฮะ อันนี้มันซึมออกไป แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราปลูกเตย แล้วก็หาช่องอุดรูรั่วตรงนี้นะครับผม มันซึมนะครับ เป็นดินใหม่อยู่นะครับ ถ้าเรามาคอยไล่ดู มันก็จะปิดช่องได้นะครับ เนี่ยเปิดน้ำใส่มา 3-4 วันแล้วนะครับผม มันก็อยู่ด้วยแล้วก็ซึมออกไปด้วยข้างหลังนะครับ ส่วนที่เป็นก้อนรอยไถเนี่ยเราเอาจอบสับๆลงครับ ก็ให้มันอยู่ไปด้วยกันแบบนี้นะครับ พาชมบรรยากาศเพื่อนๆ อะไรก็ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ครับตรงนี้ เราไปดูตรงที่มันซึมมันรั่วออกมา นี่ครับ ตรงนี้เลย มันจะเดินไม่ได้แล้วเนี่ย นี่ครับ เข้าออกมาตรงนี้นะครับ ซึมออกมาตรงนี้ ก็ไม่เป็นไร ค่อยๆแก้ไขไปครับ <coughs> มันเป็นรูปูกับรูหนูเก่านะครับเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> และพื้นที่เนี่ยมันสูงครับ ให้ดูเลยว่าไอ้นาบัวที่จะทำข้างบนเนี่ยมันสูงกว่าข้างล่างนะครับ ประมาณ 30 เซนเลยนะครับผม เป็น ก็เรียกว่า เป็นนาขั้นบันไดนะครับ ก็เลยต้องยอมรับสภาพตรงนี้หน่อย แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสซะเลย อ้าว เดี๋ยวเอาเตยมาปลูกตรงหลกตรงคลองนี้เลยครับ เนี่ย ปลูกไปเลย กล้วยก็ปลูกตรงข้างบนนี้นะครับ ส่วนในคลองผมจะปลูกเตยหอม ไร่เป็นทางยาวเลยนะครับ อันนี้ก็คือคิดไว้อย่างนี้นะครับ นะครับ อันนี้กล้วยมาปลูกไว้ <laughs> ปลูกไว้สักระยะแล้วนะครับ มันไม่ได้น้ำเนี่ย ทีนี้น้ำมาแล้วก็เริ่มแล้วนะครับ คือระยะห่างจะทำแบบนี้แหละครับ เนี่ย อันนี้มันต้นเล็ก เดี๋ยวเอาต้นใหญ่มาแก้ไข ห่างกันประมาณ 3 เมตร 50 นะครับ กว้างก็จะไม่ให้เกิน จะไม่ให้ต่ำกว่า 2 เมตร 50 ถึง 3 เมตรนะครับ เนี่ย โดยรวมๆแล้วก็คือ 3 คูณ 3 น่าจะไม่เบียดกันมาก แล้วก็กล้วยผมจะไม่ให้ขึ้นโคนเยอะ ถ้าเขามีหน่อออกมาเยอะเราก็แยกนะครับ อันนี้ปลูกไปประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ <laughs> ทดลองนะครับ ตอนนั้นยังไม่มีระบบน้ำ ได้ตักน้ำมาลดครับ จะเอาใบเตยมาลงเลยตรงเนี้ย ภาพรวมครับเพื่อนๆนะครับ ทำนาบัว เกษตรนาบัวนะครับ ปลูกบัวมัดดอกไม้ขายนะครับ บัวสีชมพู สีขาว แล้วก็ทำเป็นสวนกล้วยน้ำว้า เพื่อจะเอาหมากเอาผลนะครับ เตยหอม มะพร้าวน้ำหอม เป็นสวนผสมเลยนะครับผม แล้วก็แปลงข้างหลังสุดโน้น มันจะบังลมหน่อย เราจะเอากล้วยใบคือกล้วยตานีนะครับ นะ ตรงนั้นนะครับ ประมาณงานกว่าๆนะครับ แล้วก็ต่อไปอีกครึ่งงานข้างหลังเป็นนาเตยโดยเฉพาะนะครับ อันนี้คือเราก็วางแผนไว้เป็นเดือนแล้วนะครับผม ที่เพิ่งจะตัดแต่งกิ่งไม้ลงนะครับ เนี่ยพื้นที่โล่งแล้วครับ แต่ก่อนจะรก อันนี้ให้ช่างเข้ามาทำนะครับ หมดไป 800 กว่าบาทนะครับ เนี่ย ก็จะให้มันสวยงาม มีทั้งบังลมด้วย มีทั้งเปิดแสงแดดให้เข้านะครับ อันนี้นาข้างๆเขา เขาก็ทำสวนป่ากันสวยงามนะครับ เราก็จะทำเหมือนกัน โอเคครับเพื่อนๆนะครับ เอาบรรยากาศ โ<laughs> ครงการระยะยาวมาให้ชมกัน พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม